สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ อันนี้คืออันทำความสะอาดสิมาหรอบ่เบะ สิมาอยู่นาหรอบ่ สิมานอนเกี่ยวข้าวบ่
เออ
ที่นอนของลุงเสือนะคะนี่ อยู่นานะคะ อยู่เถียงนานะคะ
มันก็ขี้ปลวก
ขี้ปลวก
คนบ่อยู่มันก็สิ มันก็มีปลวกกินเบิดแล้ว เสียงปลวก
มาดูข้าว มุมนี้นะคะ ที่แอดเคยถ่ายให้ดูบ่อยๆนะคะ ลุงเสือเกี่ยวเรียบร้อยนะคะ ที่ต้นสูงๆ นี่ อันนี้งามมาก นี่ได้จักมัดนี่เบ๊ะ ได้จักมัดนี่เพิ่นเกี่ยวไว้
สาม
สามมัด
เอาไป
สูงกว่าหญ้าพาอีกเขา
เอาหญ้ามันล้ม
เออ ตัดไว้
มันเขาสุกอะ
เอามาหลีไว้ ฝนที่ตกห้ำ
ก็ปลาคนหัก
ไปเกลืออาหารปลาบัดนี้ ข้าวที่ข้อยเอามานั่นล่ะ มีทั้งข้าวอันเจ้าข้าวเหนียว มันสิกินบ่จ้ะวะ ไปเบิ่งว่าปลาตัวใหญ่ขนาดใดแล้ว เบ๊จะมาเบิ่งข้าวมะกา ข้าวมะกาก็คือ
ข้าวหว่าน
ข้าวตะกร้า ที่เฮาบ่ได้ลกไปดำเนาะค่ะ ที่เราไม่ได้ถอนไปดำนะคะ มันจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ต้นต่ำๆนะคะ
ดำบ่เบิด โอ้ย
ว่ามันก็งามอยู่นะเบ๊เนาะ นี่นะคะ
เต็มเม็ดเต็มหน่วย
เต็มเม็ดเต็มหน่วยอยู่
โอ้ยค่ะ นี่ดิ
ข้าวมันเหลือไง เขาซื้อกินแล้วมันเหลือใส่ตู้เย็นไว้
มันอัน
เอามาให้ปลา
อาหาร
เออ มันกินคือเก่าล่ะ
แต่ก่อนกิน มันก็กินอยู่
มันก็จะกินเรื่อยๆ
เขาเจาะใส่ถาดก็ข้าวเหนียว
ว่านนี่มันโลดพุ้นน่ะ มันตอด ใส่เบิ่งอยู่ปลาน่ะใหญ่ส่ำใดแล้ว
บ่เห็น
เงียบกริบ อันนี้
หัวอาหารเนี่ย
ว่านนี่มันกินโลด ข้าวปุ้นก็มีพุ้นเด้ ข้าวปุ้นใส่ตู้เย็นไว้
เอาไว้เราฟัง
โดนแล้ว เออ เดี๋ยวมันก็มาแหบกิน
เออ เผื่อมันก็
โอ้ย มีฮอดปิ้งไก่บัดนี้ ให้มันกินโลด ปิ้งไก่ก็ได้ เออ
มันก็มาแหบกิน
เออ มีฮอดปิ้งไก่ น่องไก่ เดี๋ยวถุงมันเบะซ้อนๆกันเนี่ย เอาเมือถิ่ม
ทำเอาอัน เอาเพิ่นเอาเขาว่าถ้าจะให้ปลา
หว่านเลย เออ ห้อย ห้อยลงน้ำโลด สิเป็นหยัง
โอ้ย มันก็จมเลิกไป มันก็สิลง
อ๋อ มันจุ่มเนาะ
เลาะฟัง
มันจุ่มเนาะเบ๊
โอ้ย มันก็บ่งาม
แต่ว่ามันสิกินอยู่บ่ข้าวปุ้น
กินแล้วกินมัน เออ มัน
ซื้อมาแล้วกินบ่เบิด
มันมาแหบกินไปแล้วเบิ่ง
ระวัง
เอามาง่อย
ไว้มัน ตะแกรงมันเอา ตะแกรงมันเอาคืน เอามือ เอาไว้ต่อฟังมันนั่นล่ะ
เออ มันก็มาแหบ
เออ มันก็จะแหบกินเอง ไปไว้ใส่หมากพริก โอ้ย เงียบมากเลย สิได้กินบ่เนาะ ปลาปีนี้เนาะ เกี่ยวข้าวนี่ ใหญ่บ่ทันเนาะพี่เนาะ เบิ่งแน่ ขนาดเกี่ยวแล้วน้ำยังหลายอยู่ นี่ นี่เพิ่นเกี่ยวบ่กี่ไฮ่นี่เบะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่
อันนี้ข้าวเจ้า อันนี้ข้าวเจ้าที่หาน
ข้าวเจ้าเบะเนี่ย
เจ้าข้าวเหมา บ่ทันข้าวเหมาอีก
ฮะ
บ่ทันข้าวเหมาวะ
เป็นน้ำนมแล้วบ่เนี่ย
ข้าวเจ้า ดีเสร็จนี่แหละ
เป็นน้ำนมแล้ว ข้าวเจ้าก็บ่ได้เหมาหรอวะ
บ่ละ ข้าวเจ้า 15 บ่เหมา
เพิ่นมาชมนางาม ปีนี้นางาม
งามคนดี
ถ้าเป็นราคานี่ โอ้ ลุงเสือป้าสานี่รับเละเลยเด้นี่เนาะ เฮ็ดนาหลายเด้ปีนี้ เช่านา น้าสาวทำด้วย
อันใหญ่ เขาก็คอนพร้อมใหญ่
พี่ ข้าวดอ อันนี้ข้าวหยังเบะ อีลาวน่ะบ่เบะ
ข้าวอัน
ข้าวหยัง ข้าวเหนียวนี่ไหม สีเหลืองๆ อีลาวเนาะปีนี้เนาะ โอ้ สะออนหมากมันเนาะเบะ
โอ้ย คักขะเนาะ
งามงาม หมากมันงามอีหลี
เอื้อนไม่ดำดำ
ข้าวพันธุ์ใหม่นะคะ เอามาจากไหนไม่รู้ พุ้นน่ะ ย่าพาเพิ่นลงไปชม
ดี โอ้ย คัก
ใส่เบะ วาง
มันบ่แล้งบ่แห้งเนาะ มันเต็ม มัน
กอมัน
ตึง
เม็ดมันตึง
คักอีหลี
เม็ดมันงามอีหลี ตึง
คัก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  ข้าวอันนี้ก็ได้
ข้าวอีลาว
มันไม่ดำนี่จะอ่อนซ้อนได้
รับย่าพาลงไปลุยเลย
สองสาม นั่นมัน
ต้นมันแข็งแรงอยู่ เม็ดมันบ่หล่นง่ายๆนะเบะ
คักอีหลีเนาะ ข้าวเต็ม มันตึง มันเต็ม
ตะกี้ต้องเฮาใส่หยัง ข้าวอีเตี้ย ฮวงมันอยากอันนี้เนาะ คงผุ่นแห้งแล้ว ทั้งนี้น้ำซุ่มอยู่
ใบยี่กรอบแล้วเนาะ
ยังก็เบะ
มันแก่แล้วมันก็ใบยี่แห้งแล้ว แห้งไปเลย หมากมันหาบ้านในแห้งแล้ว พื้นใบวีมันก็เหลือง มันก็แห้งแล้วบัด
อันนี้คือพ่อเกี่ยวแล้วนะเบะเนาะ
เออ พ่อ
เพราะว่าใบวีมันเหลืองแล้ว
เออ พ่อแล้ว เอา มีแต่ใบวีมัน
เดี๋ยวก็แดด เดี๋ยวก็ฮ่มอยู่มื้อนี้
มีแต่มันสิหัก
เดี๋ยวก็ครึ้ม อันนั้นข้าวเจ้า สลับไฮ่อยู่ดอก เพิ่นใส่ข้าว
ข้าวเจ้าหลาย
ครึ่งหนึ่งพุ้นมั้งนี่
ครึ่งต่อครึ่ง
เออ ครึ่งต่อครึ่งพุ้นละเบิ่งทรง โอ้ย ข้าวเจ้าก็งาม
มีแต่ข้าวเจ้าเนี่ย อันนี้มันเขียว
พา FC มาชมข้าวงามลุงเสือป้าสานะคะ วันนี้นะคะ ยังสะออนผักกันจองอีกอยู่ พูนโผบนเทศนา ไฮ่ยาวเว้ย สุดแดนกัน ยามดำนี่ละ ขึ้นงอ ก้มเงย ก้มเงย ก็บ่สุดไฮ่จักเทื่อ โอ้ย อันนี้ก็ได้ น้ำยังเคิ่งไฮ่อยู่ น้ำเคิ่งไฮ่อยู่ อันนี้ก็
อีดีเลยเนาะ เอาอันนี้ว่า
สิเคี่ยวหมากบ่บัดนี้ บ่ สิพาเมือแล้วเด้บัดนี้
บ่เคี่ยวดอก ไข่นี่ โอเค น้ำมันมันบ่ได้หาบ่
บ่
ไปเอาปลาเพิ่นตัวอีหล่ะ
เออ เออ
เด็กย่างไปเอาปลา
ไปเอาปลาเด้อ
ตอน
เออ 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 ไป เดี๋ยวไปเอารถก่อน
โอ้ย แดดมันก็ไข่ มันแห้ง ไปเนี่ย
ได้หลายบ่ปลานั่น
ปลา นี่ นี่ปลาขนม
ก่อนจะกลับเราแวะ
อันนี้
ดูปลานะคะ ได้จักตัว ได้กะปู กับปลาค่อสองสามตัว ว่ามันตายบ่เบะ
เออ มันก็ติดตายตัว
โอเค ได้หลายก็จะไปซีดเบ็ดอยู่
ปลาค่อน้อย
สามสี่ตัวอยู่
มันหมุนลง
เออ เออ ปลาช่อนนะคะ
โอ้ย พักหมุนไปเลย
ไป ได้หลายอย่างวันนี้ เหมือนเดิมของเรานะคะ ผักนะคะ ผักพาย ได้หน่อไม้ ได้ปลาพร้อม กลับบ้านได้นะเบเนาะ
ไป
กลับบ้านนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปูผ่องย่าพาแฟมิลี่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ไป